ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีวันพฤหัสที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ รดน้ำต้นไม้เพิ่งเสร็จค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะ มัน มันจะแล้งนิดนึงนะคะ ดินมันจะแห้ง ก็ต้องคอยอรดน้ำต้นไม้ วันนี้อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านได้งานหลายอย่างเยอะแยะเลยค่ะ ตัดหญ้าด้วยนะคะ ตัดหญ้ารอบบ้านเลยค่ะ รดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะ ปลูกผักชีเอาไว้นะคะ ผักชีแปลงเล็กๆค่ะ เริ่มเกิดแล้วค่ะ นี่ผักชี แต่ว่าต้นหอมเราปลูกแล้วมันไม่เกิดค่ะ ปลูกยากมากเลยนะคะ ต้นหอม ผักชีเกิดแล้วนะคะ แต่ว่าต้นหอมไม่ยอมเกิดนะคะ ต้นหอมตายไปแล้วค่ะ ปลูกแตงกวาเอาไว้นะคะ ปลูกแตงกวาก็มันเริ่มเกิดแล้วนะคะ แตงกวาค่ะ คลิปนี้ก็มีแนวทางดีๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันนะคะ ก็เป็นแนวทางเลขไม่น่าลงทุนนะคะ แล้วก็เลขไม่มาด้วยกันเนาะ ให้พี่น้องทางช่องเอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ เลขไม่มาด้วยกัน แล้วก็เลขไม่น่าลงทุน ใครชอบก็จับเล่นได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะโอ้ลมพัดแรงทั้งวันจริงๆเลยนะคะ หน้าหนาวนี่ ลมพัดแรงทั้งวันเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูเลขที่ไม่น่าลงทุนกันก่อนนะคะ เอากระถางต้นไม้ทับให้ก่อน เดี๋ยวเอกสารปลิวอีกนะคะ อ่ะแนวทางเลขไม่น่าลงทุน งวดที่ผ่านมาก็ ผ่านนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เลขไม่น่าลงทุนที่เราลงให้นะคะ มันคือจะไม่อ่ามา บนล่างเฉพาะตัวตรงที่เราเขียนเท่านั้นนะคะ ตัวกลับสามารถที่จะมาได้นะคะ สามารถที่จะเลือกลงทุนได้เลยนะคะสำหรับตัวกลับนะคะ ส่วนตัวตรงก็คือเป็นตัวที่ไม่น่าลงทุนนะคะ อ่าไม่น่าลงทุนของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อ่าไม่น่าลงทุนบนนะคะ ห้าหก หกเก้า เจ็ดสอง แปดห้า เก้าแปด ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ สองเจ็ด สามศูนย์ สี่สาม ไม่น่าลงทุนล่าง เจ็ดสี่ แปดเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์สาม หนึ่งหก สองเก้า สามสอง สี่ห้า ห้าแปด หกหนึ่ง นะคะ ไม่น่าลงทุนเฉพาะตัวตรงเท่านั้นนะคะ ตัวกลับ อ่า ลงทุนได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าท่านใดชอบไม่น่าลงทุนตัวตรงที่เราลงให้นะคะ ก็เลือกที่จะลงทุนได้เช่นกันค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ รักชอบก็ เลือกลงทุนไปได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่าไปลงทุนเยอะกับ เลขตัว ที่เราลงให้นะคะ เพราะว่า มันเป็นเลขเหมือนมันเป็นเลขดับอะค่ะ เอฟ ซี นะคะ ไม่น่าลงทุนก็เหมือนเป็นเลขดับนะคะ แต่ก็ เล่นได้ทุกตัวนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เลขดับเลขไม่น่าลงทุนเลขไม่มาด้วยกันนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะ เล่นได้ทุกตัวค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่เราก็ดูเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะสำหรับ เลขดับเลขไม่มาด้วยกันเลขไม่น่าลงทุนนะคะ ถ้าจะเล่นก็ให้เล่นเลือกลงทุนแต่น้อยนะคะ อย่าไป เล่นเยอะกับตัวเลขเหล่านี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเลขไม่มาด้วยกันต่อนะคะ เลขไม่มาด้วยกันงวดที่ผ่านมาก็ ผ่านนะคะ ก็ไม่มาเลยนะคะ ไม่จับคู่มาด้วยกันเลยนะคะ ดูของ งวดใหม่เนาะวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เลขไม่มาด้วยกัน แปด คู่นะคะ ศูนย์หนึ่ง สองเก้า สามแปด สามสี่ สี่เจ็ด ห้าหก แปดเก้า และ หกเจ็ด นะคะ ตัวเลข แปด คู่นี้คือตัวเลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะ ไม่มาด้วยกันเฉพาะแค่ สิบ หน่วยเท่านั้นนะคะ ร้อยสิบ ร้อยหน่วยมาด้วยกันได้นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี หรือถ้าใครอยากจับคู่เล่นด้วยกันในแบบ สิบ หน่วย นะคะ ก็จับคู่เล่นได้เช่นกันค่ะ ดูเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์มาได้หมดค่ะ รักชอบก็สามารถที่จะเลือกเล่นได้ทั้งหมดเลยนะคะ เอาแนวทางนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ กล้วยหอมทองนะคะ กล้วยหอมทองปลูกเอาไว้อันนี้จะเป็นเครือแรกเลยนะคะ กล้วยน้ำว้านั่นอ่า เก็บกินหลายเครือแล้วค่ะ เอฟ ซี อันนี้กล้วยหอมทองก็จะเป็นเครือแรกเลยค่ะที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ได้ห้าหวีนะคะ เครือแรกได้ห้าหวี เอ่อลูก ยาวแต่ว่ายาวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อ่าถือว่างามอยู่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี กล้วยหอมทองนะคะ ต้นมะตูมแขกนะคะ มะตูมแขกนี่ก็เก็บยอด เอาไป อ่าแก้มกับพวก เมนูลาบนะคะอร่อยค่ะ กินกับลาบกับส้มตำนะคะ ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ ยิ่งตัดยอดก็ยิ่งแตกเหมือนกันนะคะต้นมะตูมแขกนะคะ ต้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สูงหลายเลยค่ะต้นมะตูมแขก สูงประมาณ น่าจะ สองเมตรกว่าแล้วมั้งคะเนี่ย เพราะว่าสูงเลยเราไปละ อาจจะสองเมตรกว่าแล้วค่ะ แคแดงก็ ต้นสูง นี่ต้นเอ คะน้าเม็กซิโกนะคะหรือว่าต้นชูรสนะคะ เอฟ ซี เนี่ย เก็บยอดเอาไปผัด เอาไปต้ม อร่อยนะคะ ต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อยค่ะ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะต้นไอ้คะน้าเม็กซิโกนะคะ หรือบางคนเขาก็เรียกว่าต้นชูรสเนาะ คะน้าเม็กซิโกต้นชูรสนะคะ อันนี้เป็นรอยที่เราเด็ดไปเมื่อวานนะคะ เราเด็ดเอาไป ต้ม จิ้มน้ำพริกนะคะ ถ้ายิ่ง ตัดยอดเด็ดยอดก็ยิ่งแตกค่ะ กินได้ทั้งยอดนะคะในเวลาเราตัดเราก็จะตัดประมาณนี้แหละค่ะ เก็บ เก็บกินได้ทั้งยอดเลยนะคะ อร่อย ผัดน้ำมันหอยเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ชะอมก็ตัดยอดไปแตกเริ่มแตกยอดอีกแล้วนะคะ บรรยากาศผักสวนครัว เล็กๆหลังบ้านค่ะ อ่า บิ่งนาหลังบ้านเนาะก็เลี้ยงปลาเอาไว้นะคะ อันนี้จะมีปลาหมอเทศกับปลานิลค่ะ เลี้ยงปลาในบิ่งนาเลยนะคะ เอาคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ